สวัสดีครับ อันนี้เราจะมา record การดึงข้อมูล ออกจากกล้อง Digital Level นะครับ วันนี้ได้ของ ยี่ห้ออะไรไม่แน่ใจนะฮะ SANDING SL 15 แต่หา driver อยู่นานไม่เจอนะครับ ก็เขาก็ได้ส่ง driver ของ DL 202 มาให้นะครับก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ นะ ก็ได้คู่มือ เป็นภาษา อังกฤษ เป็นทั้งหมดเลยนะฮะทั้งมี 30 หน้า ก็ยังไม่ได้คุยถึงเรื่องของการนำข้อมูลออกนะครับ ก็มาคำๆเอา ปัญหาแรกที่เจอนะฮะก็คือ กล้องกับตัวคอมพิวเตอร์เนี่ยไม่เห็นกัน เนื่องจากว่า driver ของสาย กับตัวกล้องหรือว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับมันไม่รู้จัก มันไม่ได้เป็นอะไรที่ใช้กันอย่างแพร่หลายนะครับ เราก็มาค้นหา หรือเบราว์เซอร์เองนะครับ โดยที่เข้ามาที่ My Computer นะครับ แล้วก็คลิกขวา แล้วเข้ามาที่ Manage นะฮะ ระหว่างที่เราจะให้ Manage ทำงานอ่ะเราก็ต่อสาย USB เข้ากับกล้อง แล้วก็ต่อเข้ากับคอม นะฮะ เพื่อที่จะให้ คอมพิวเตอร์เนี่ยมันค้นหาว่าอุปกรณ์ชิ้นเนี้ยมันพอจะรู้จักไหม นะครับ แล้วก็มาที่ Device Manage นะครับ ตัวเครื่องมันก็จะรันค้นหาอุปกรณ์ ที่เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์อยู่นะครับ ปรากฏว่า เครื่องของหลายๆคนนะครับ ที่เพิ่งเคยเสียบ จะไม่เห็นมันจะขึ้นหมายเครื่องหมาย question mark นะครับ หรือเครื่องหมายโอ้ตกใจเลยนะฮะ เนื้อหาที่เราจะเข้ามาตรงนี้เนี่ย เราต้องการอะไร เราต้องการทราบว่า USB ที่เสียบ จากกล้องเนี่ยมันเป็น COM port ที่เท่าไหร่ แต่ว่าเครื่องผมเนี่ยผมแก้ไขปัญหาไปแล้วนะฮะเราจะให้ดูว่า เกี่ยวปัญหาไปแล้ว เดี๋ยวเราจะแก้ไขไปด้วยกันนะฮะ อ๋อผมไม่ได้เปิดเครื่อง ก็เปิดเครื่องก่อนนะครับ เปิดเครื่องก่อนแล้วก็ ถ้ามันเจอมันก็จะบอกมาอย่างนี้ฮะที่ COM port นะฮะ ว่าเป็น COM อะไร แต่ถ้าไม่เจอนะฮะ ดูที่ Auto Device นะครับ ให้คลิกขวา นะครับ แล้วก็สแกน from hardware ก็รอสักครู่ ผมว่าเขาสมมติว่าหน้านี้ ไม่เห็นแล้วกัน มันจะขึ้นมาอีกตัวว่า มีอยู่สายหนึ่งนะ มีอุปกรณ์หนึ่งนะที่เชื่อมต่ออยู่แต่ฉันไม่เห็น เราก็ทำการคลิกขวาที่อุปกรณ์นั้น นะครับ อย่างเช่นตัวนี้ฮะ คลิกขวา แล้วก็อัปเดต device แล้วเขาก็จะบอกว่า ให้ฉันหาแบบไหน ถ้า driver ที่เราดาวน์โหลดมา หรือว่าที่ได้มาจากบริษัทเนี่ย มี driver ของ USB อยู่ นะครับ เราก็ทำการ browse my computer for device แล้วเราก็ไป browse หา นะครับ ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ แล้วก็โอเค แล้วก็ next ไป เขาก็จะรันแล้วก็ติดตั้ง ก็จะเห็นง่ายๆนะครับ แต่ในกรณีเนี้ย driver ที่ได้มามันไม่มี driver ของ USB ผมก็เลยต้อง source from update device on driver update นะครับ แล้วก็คลิกไปเลยฮะ เดี๋ยวเขาก็จะเปิดหน้า Windows Update นะครับ เขาก็จะไปค้นหา driver ตัวที่หายไปให้ นะครับ แล้วก็ พอเจอเนี่ยเขาก็จะทำการ เขาจะถามเราก่อนว่าจะให้ดาวน์โหลดไหม แล้วก็ติดตั้งไหม download and install อะไรเงี้ยฮะ เราก็ทำการยอมรับแล้วก็ให้เขาพยายามติดตั้งไป นะครับ อย่างของผมเนี่ยผมแก้ไขปัญหานี้อยู่ประมาณตอนเที่ยงวัน นะครับ device update นะฮะ วันที่ผมทำการบันทึกนะฮะ มีอยู่2ตัวนี่ครับ ตัวนี้ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ มันก็ทำการติดตั้งให้เสร็จ แล้วก็มาดูที่ COM port นะฮะก็เจอละ ตัวที่ บอกว่าไม่เห็นตอนแรกนะครับ เราก็จะมาดูว่าเป็นคอมอะไร ตกลงเป็นคอม 4 นะฮะ ก็ปิดตัวนี้ไปได้ แล้วก็ ตัวติดตั้งโปรแกรมนี้ คงไม่ต้องสอนนะฮะติดตั้งง่ายๆ ก็ install ปกติ ก็จะมีอยู่หน้าที่มันพิสดารอยู่หน้าหนึ่งก็คือเรื่องของ ว่าจะติดตั้งบนคอมของเรา เครื่องเดียว หรือว่า คอมเครื่องนี้มีคนอื่นใช้ด้วยนะครับ ก็คือ just me กับ allow นั่นนะครับ เราก็เลือกว่าแล้วแต่เรานะว่าเราจะใช้คนเดียว หรือจะให้คนอื่นเข้ามาแชร์ด้วยอะไรนะครับ ติดตั้งเสร็จก็เปิดโปรแกรมได้เลยนะ ตัวนี้ โปรแกรมมันก็จะรัน ขึ้นมา เราก็จะทำการตั้งค่าอะไรบ้างบอกว่า source com นั่นแหละก็คือ com port ที่เราค้นหาเมื่อกี้ว่าเป็น com port อะไร แต่ communication com นะฮะ เราก็ไปกดตัวปุ่มสามเหลี่ยมนะฮะเราจะบอกว่า เจอ com 4 baud rate คือความเร็วของการโอนถ่ายข้อมูลนะฮะ คือตัวเครื่องกล้องเนี่ยผมหาตัวตั้ง baud rate ไม่เจอ ผมก็เลยเดาว่ามันจะต้องเป็น default โรงงานอยู่ที่ 9,600 นะครับ Data bit ก็ 8 parallel parity นะครับ เป็น none มันจะมี none มี ever o นะครับ ก็คือเอาเป็นปัจจุบันนั่นแหละ ตัวนี้ก็เป็นแบบทางเดียวนะครับ ที่ทางเดียว มันก็จะขึ้น connect ก็ เครื่องกล้องเปิดอยู่ก็ connect ได้เลย อันนี้หน้านี้ก็รอ standby ข้อมูลที่ออกมาจากกล้องนะฮะมันจะ ถ้าเรา send จากกล้องออกมาเนี่ย มันก็จะมาโชว์บน display นี้ นั้น มาดูที่กล้องนะครับ เนื่องจากผม escape อยู่ ผมก็จะคุยให้ฟังแล้วกันนะว่าผมกดปุ่มอะไรไปบ้าง หลังจากเปิดเครื่องต่อกับคอมแล้วเนี่ย มันจะคาอยู่ที่หน้าเมนู นะครับ หน้าแรกมันจะมีคำว่าเลขหนึ่งเป็น ไม่ชัวร์ ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์นะครับ เราก็เลื่อนมา หา เลข4นะครับ หรือว่า Data Manage แล้วก็เข้าไปที่ Data Manage แล้วก็ไปเลือก คำว่า File Output นะครับ ไปที่ File Output แล้วก็ ไปเลือกสไตล์ในการทำงาน นั่นหมายถึงว่า job ที่เราทำงานเนี่ย เราใช้สไตล์อะไรอะไรที่ จะเก็บข้อมูลนะครับ ที่ผมทำตัวอย่างวันนี้ผมเลือกที่ Line Level Line Level Link นะครับ ก็คือ ถ้าเป็นประเภทงานเราก็จะเรียกว่าเป็นการงานโยงระดับนะครับ ผมก็จะเลือก สไตล์ที่เป็น Line Level มันถึงจะเจอ job ที่เรา สร้างนะฮะ สมมติว่าเราตั้งชื่อ job อย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วเรามาเลือกสไตล์ในการนำออกที่ไม่ถูกต้องนะ ข้อมูลก็จะหาไม่เจอนะครับ จากนั้น ก็กดเลยครับ line mesh data นะครับ ก็กด enter แล้วก็ไปเลือก job ที่เราทำงานแล้วจะเอาออกนะฮะ ในที่นี้ผมเลือก L009 นะฮะ แล้วก็เครื่องกล้องก็รอที่จะ ส่งเข้ามายังคอมแล้วล่ะ แค่กดคำว่า enter นะครับ สังเกตที่ display ฮะ ข้อมูลก็จะถูกส่งมาที่โปรแกรม Data Download แล้วนะครับ อันนี้ก็ตัว กล้องถ้าไม่ได้ใช้อะไรก็ปิดไปได้เลย เพราะว่าหมดหน้าที่ละ ข้อมูลถูกส่งมาที่ ตัวโปรแกรม โหลด Data แล้วนะครับ เราก็มาดูว่าข้อมูลมันถูกต้องไหม มันมีอะไรบ้าง มันแสดงเรื่องที่ 1 เรื่องของ point name นะฮะ เรื่องที่ 2 มันแสดงเรื่องของค่าของการอ่าน staff เรื่องที่ 3 ก็คือเรื่องของระยะทาง ห่างจาก กล้อง กับ staff นะครับ ไอ้เรื่องที่ 4 ก็จะเป็นเรื่องของ elevation จากจุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้น ของตัวอย่างนี้นะครับ ผมป้อนค่าที่มันลงตัวเข้าไป ถ้าทางที่จะใช้งานทาง user ที่จะใช้งานเนี่ย ทราบค่าหมุดออกอย่างเช่นเป็น MSL นะครับเป็นค่าระดับน้ำรทกนะครับ ก็สามารถใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ในที่นี้เบื้องต้นเป็นทศนิยม3ตำแหน่งนะครับ ส่วนบรรทัดที่ 4 ช่องที่ 4 เนี่ยเป็น advanced ขึ้นมานิดนึงนะฮะก็จะเป็นเรื่องของระยะทาง จาก staff to staff นะฮะก็คืออย่างเช่นตัว back sight to foresight ผมลืมพูดเรื่องของ point name ไปนะครับ point name ของตัวโปรแกรมนี้ นะครับ จะมีสัญลักษณ์ ตัว G ตัว I ตัว K นะตัว G ก็คือ back sight นะตัว I ก็คือ foresight ส่วนตัว K ก็คือ ค่าไม่กลางนะฮะ insect นะครับ โอเคเนื้อหาข้อมูลประมาณนี้ นี่คือไฟล์ที่ยังไม่ได้ adjust นะฮะเพราะโปรแกรมนี้มีหน้าที่แค่ดาวน์โหลดออกมาอย่างเดียว ยังไม่สามารถ adjust ได้นะครับ แต่ว่าเขามี ให้ส่งออกเป็น desk report หรือว่า report เฉยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเรื่องของ report เฉยๆนะครับ ก็จะมีเรื่องของหัวกระดาษ ที่จะใส่เข้ามานะครับ ก็จะเป็น default วันที่เดือน แล้วก็วันนะฮะปีเดือนวัน นะส่วนเรื่อง time ของการทำงานนะฮะผมก็จะใส่ ไป start 8 ชั่วโมง 30เสร็จตอน 16:30 พวก temp พวกนี้ฮะใส่เข้าไปหรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ เพราะว่าฟอร์มของตัวโปรแกรมเองเนี่ย ไม่รู้ว่าจะเข้ากับ หน่วยงานนั้นๆหรือเปล่าหน่วยงานที่ user ไปใช้หรือเปล่านะครับ แต่ทำให้รู้เฉยๆว่า output มันออกมายังไง นะฮะก็จะออกมาเป็น ก็ไม่ต่างอะไรจาก Word นะฮะ ก็จะบอกเรื่องของ ค่าต่าง นะฮะเป็นบอกเป็นค่าต่างของระยะทาง นะ differential กันซะละ แล้วก็ค่าส่อง แสดงว่าสามารถ บอกให้กล้องอ่านทศนิยม 4 ตำแหน่งได้ นะฮะ ก็ประมาณนี้ของ report นะฮะแต่ว่าที่เราจะนำไปใช้ก็คือเราจะ export เป็น Excel นะครับ export as Excel ก็กดก่อนก็จะลิงก์มา save as เป็น Excel นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อโปรเจกต์เลย นะ แล้วก็จะส่งออกไป เพื่อหมายนาฬิกาทรายกำลังทำงานอยู่ นะครับ ตอนนี้ส่งออกมาแล้ว เราก็จะมาดูกัน กับเนื้อหาก็จะมีเรื่องของว่า อ๋อ มาจาก DL Measurement Data ก็จะมีโค้ดที่เกิดขึ้นมาฮะ G นะครับ G ก็มาจากคำว่า G เท่ากับ backsight นะครับ I ก็เท่ากับ foresight นะฮะ แล้วก็ตัว K เดี๋ยวนะฮะ ตัว K นะครับ ตัว K คือเท่ากับ INS นะครับ แล้วก็พวก point พวกเนี้ย เราก็สามารถใช้ Excel rename ไปเลยทีเดียวก็ได้นะครับ จะคำว่า P1 ผมแทนที่ด้วย GPS .0025 ครับ อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำการ ปรับแก้ด้วยระยะทาง นะครับ เอาระยะของ กล้องมารวมกัน แล้วก็มาหารกับระยะที่ Error แต่ดันไม่มี Error นะฮะ เพราะว่าผมทดลองอยู่ระยะใกล้ๆนะครับ สั้นๆ โอเคครับ เนื้อหาของ ตัว report ของตัวกล้อง SanDisk SL 15 ก็จะมีประมาณนี้นะครับ โอเค วันนี้ก็ มีประมาณนี้ก่อนนะครับผมขอบคุณ